ด้วยตัวอ่านอนบล็อกคนนี้ตัวนี้แกฮิดอกอเล็กซ์นะข้อควานนี้บัตรเตร้เลยยู่ดีนะแกวันทูทรีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูหนูกีมาจะมากินยาอุจิวันนี้นะคะหนูจะมากินน้ำ,นำพริกปลาแต่น้ำ,นนำพริกปลาวันนี้หนูวันนี้วันนี้หน,นูนนจะมากินวันเอ่อน้ำพริกปลา

ตาอ้อนเลยเนี่ยเกิดอาบุตรด้วยตาอ้อนน้ลอยซิ่ย่เลยจะใจเนี่ยได้ไปตาออก็เทงชูที่นครไม่ได้เตะตาออนนลาเกิดอาบอย่างตาอ้อมนยนกจากเนี่ยที่ฉากตัวเาตาใครเนี่ยอวิตตัวเราตเกิดาปุ๊บอีมานะ

tai mat baba nya hotupi gerai fs igla ke baño oña otivi la chanyana na ditak la onno ga a ditabu wi baba la ala ja tikpe la nga nala disal

để sử dụng cho các gia tay chân tay chân nó chân tay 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 อันบ่าวว่าี่นี่ยาได้ให้ดูก้นที่ซิงเกิลไลออรานะซิงเกิลวาิงเไลทมีไม่เล่นเล่นในตอมอะโอ้โล่นนวิลาเล่นกที่ขาเลยล่ะวิลาเลล

นนองเมรยอนค่อืมอาา้มล่ัตอตมรอมาจอ้อ่อาามาจะออบลอืมอืมายอเราป่ามาเดี๋ยวันีวเจ้อะไจะยก็ยังมั้น้อออะมาดีน้องอเมวิกาด้วไหมเดี๋ยายเดาแบบนี้ก็อเมร ခေတုဟန်နဝဒါရိဆာမဟွချက်ဒီမအဝဲမမေချက်ကိတေဒါရိအော်ဒါကလာအဝဲနေရဖိုမေကနေလာဘွတ်တောအော်ဒါတော့တက်လာပါလေအဲစားလချွမ်းတာကမ एफसी ကွာဝါဝေအော်ဒါတလာဝဲအဝဲနေဘတ်မအော်လာ KFC တေဟွမေတဒတ်တာနာဒိရှေ့တဲချဲတဲ့တနေပါနာအဲဘွတ်တလူးဝါဘွတ်တလူးလာ

Nhóm mươi <laughs> lửa sẽ bao nhiêu ức rồi Ừ anh nhau chỉ để băm mà hết Ở nó cứ nhóm mươi đó กกอ่านวเดียวก็มือเปดูใ nah. จปต้อดใจแล้นะปเชยอลุ่นเลดมัดบ้าวะเนาะเวดีกว่าเวลาสดสดน่าดีอิหลอนแล้วเลยชิวๆสวมาไม่ทันา้ก็รอกจอแล้วน่ Thank you. हल <laughs>

ต่เมื่ยจะเปลี่ยนออบล้อมกจำมือจอนยาล้วแ่เมานเนาะตบลเราอเาไว้ได้เรมือลาสิพอไว้ใบาต่อเลยโย่ใโจด้อโอ้ยปูคูบลอปาร์ตี้เาพี่ดูออบลอดูปปออัตมามาลอะคนเนียออวีดวัดเตอรเนาะคนเนียตันี้เดาไปเหมาล่ตัมูบลอกเลยปออออดเจ็พอคนนี้ตันี้ไดาไปปับารลเนาะนี่อือใครล่วีดวัดเตอร์น

မအောငျာချီလောအော်ဟိဘောဘောအင်းကတော့ပြရအောင်ဘလနဲ့တကောညိုင်းနေနာနေနေဟဲမားနေနီးပါပမာလူနာနေတေယောညဦးရခိုင်ကြီးကမားကိမားဦးနမူင်းနော်ခေါ်မားဦးထဲနော်ဘွာကေနော်မားဘွာချွန်းမိုးပားဒေနော်မဲလပွေမေကဖောလာမာအောဝင်မိုးမဲလပွေ

lỗ ở đây bắt đầu từ cái mabo và tất cả nimu nona mmmm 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 wow, mmmm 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 này Thì mmmm này, mmmm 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 mmmm

Loe มาเนาะตอนนี้ไงปรเกตเตอเฟรยอรอตับเลือดแกบายยนีัสดีวิลเลียมก่อนโอเคโอเคสวัสดีวีที่มั่งจ้ะตับเลือม